สวัสดีค่ะ สรุปไวยากรณ์บทที่ สี่สิบ นะคะ เนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสรุปไวยากรณ์มินนะสี่นะคะ ในคอร์สตัวเต็มเนี่ยจะมีอธิบายการใช้คำศัพท์ทีละคำอย่างละเอียด สอนการแยกโครงสร้างประโยค วิธีแปล บทสนทนา และเฉลยแบบฝึกหัดทุกข้อทุกบทในเล่มสี่เลยค่ะ ถ้าอยากเก็บรายละเอียดหรือว่าอยากฝึกเพิ่มเติมก็สมัครเรียนในคอร์สตัวเต็มได้เลยนะคะะบทที่ สี่สิบ นี้เจว่าไม่ยากนะ แต่ว่าจะมีแค่ข้อหนึ่งข้อสองนะคะ ที่ต้องซับซ้อนนิดหนึ่งเพราะมาเป็นรูปประโยคเลยนะะมาดูค่ะ ข้อหนึ่งอิจิบัมประโยคหนึ่งฟุจูเคตามด้วยคะแล้วก็เต็งเอาไว้นะคะ แล้วก็ตามด้วยประโยคสองตรงนี้ใส่มารุให้เซนิดนึงนะคะ ใครได้ชีตอันเก่าไปไม่มีมารุใส่มารุนะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่มีสองประโยคย่อยอ่าประโยคย่อยแรกเนี่ยลงท้ายมันจะ อยู่ข้างหน้าเต็งใช่ป่ะ จะเป็นคะ คะตัวนี้ มันคือตัวเดียวกับที่เราเรียนกันไปในบทที่หนึ่งจำได้ไหมทุกคนต้องผ่านบทที่หนึ่งมาแล้วนะ ใช้แสดงคำถามใช่ไหมแต่ตอนนั้นเราแสดงคำถามหลังคำที่เป็นคำสุภาพ ถ้าเราถามคำกริยา อย่างเช่นคำว่าโนมิมัสละกันอ่ะอันนี้เอาทวนง่ายๆเลยนะโนมิมัสอ่ะโนมิมัสเราบอกว่าดื่มไหมคะโนมิมัสคะอ่าดื่มไหมคะโนมิมัสคะหรือโนมิมาเซนคะอันนี้ใช้เชิญชวนโนมิมัสตะกะโนมิมาเซนเดชิตะกะวางคะไว้หลังกริยาที่เป็นรูปสุภาพเพื่อที่แสดงคำถาม อันนั้นเป็นประโยคคำถามคำคุณศัพท์ก็ได้โออิชิเดสกะเบนリですか元気ですかใช่ไหมใช้ですかคำนามก็อานาตวะกักเซเดสกะอันนั้นวางหลังรูปสุภาพเพื่อที่แสดงคำถามแต่แต่แต่ของบทนี้นะคะ บทที่สี่สิบเนี่ยคะ วางหลังรูปธรรมดาค่ะ แสดงว่าไม่ได้ถามนะคะเออเป็นประโยคที่มีความหมายคำถามแหละ แต่ประโยคทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ประโยคคำถามมาดูก่อนนะคะว่าเชื่อมยังไง รูปธรรมดาถ้าเป็นคำกริยา โนมิมัสกัน อันนี้ใช่รูปธรรมดาหรือยัง โนมิมัส อันนี้สุภาพนะคะ ถ้าเราบอกว่าเอ่อโนโนมิมัสแล้วจะตามด้วยเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นอะไรโนมุคะอ่าโนมาไนคะโนมานากัตตะกะมีอะไรอีกอะ เอ่อ หมดแล้วโนมุกะ โนมาไนกะ นอนดากะเออ นอนดากะอ่าโนมิมาเซนเดชตากะไม่ได้ อันนั้นเป็นคำถามเลยต้องไปโนมานากัตตะกะส่วนถ้าเป็นคำคุณศัพท์อีนะคะโออิชิ เราก็ตามด้วยคะได้เลยโออิชิกะคำคุณศัพท์นะกับคำนามเนี่ยถ้าเป็นรูปธรรมดานะคะ อันนี้เขาจะเหมือนกันใช่ป่ะ ก็คืออ่าไม่มีนะ ตามด้วยดะใช่ป่ะคิเดดะ อ่าเบลิดะ ส่วนถ้าเป็นคำนามนะคะ ก็จะเป็นดะ แต่ว่าแต่ว่า ในกรณีนี้ไม่ใช้นะคะ ไม่ต้องใช้ดะ เออ บอกว่าให้ใช้รูปธรรมดานะคะ แต่ว่าไฮไลท์ตรงนี้ไว้นิดนึง คำคุณศัพท์นะกับคำนามไม่ต้องใส่ดะค่ะ ต่อไปเลย เบนดีกะนะ คำคุณศัพท์นะ เบนดี เบนดีกะ เกงกีกะ หรือถ้าเป็นคำนาม คำนามอะไรดี อืม โคไตคำตอบ โคไตเอาอะไรดี เอาอะไรมาขยายคำตอบดี ทาดาชิ เอามาขยายคำตอบ ทาดาชิ โคไตกะ นะ คำตอบที่ถูกหรือเปล่า ใช่ไหมอ่ะ อันนี้ก็คือวิธีเชื่อม ต่อไปมาดูการใช้ในประโยคค่ะ การใช้ในประโยค ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นคำถาม ดอนนะ เห็นไหม ดอนนะ ขยายชิซึมอง ดอนนะ ชิซึมองกะ ชิเคนนิเดรุกะ ดูตรงนี้นะ อ่า ชิเคนนิเดรุ มาจาก ชิเคนนิเดมัสค่ะ ออกข้อสอบ คำถามแบบไหนจะออกข้อสอบ ถ้าเราพูดแบบนี้เป็นคำถามเลย ก็ใส่กะไปตรงนี้ใช่ไหมอ่ะ どんな質問が試験に出ますかถามเซนเซยกมือขึ้นเลย ถามตรงๆเลย เซนเซどんな質問が試験に出ますかคำถามแบบไหนจะออกข้อสอบคะเซนเซอันนี้เป็นประโยคคำถามแต่เรียนมาถึงบทที่ สี่สิบ แล้วนะคะ เราจะใช้ประโยคที่มีคำถามเป็นส่วนประกอบ ซึ่งประโยคย่อยข้างหลังเนี่ย มันก็จะมักจะเป็นรู้หรือไม่รู้ อันนี้เขาบอกว่าどんな質問が試験に出るかわかりませんไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกอะไร อันนี้ใช่ประโยคคำถามปะเปล่า ฉันบอกเพื่อน บอกเพื่อนเฉยๆว่า เฮ้ย ฉันไม่รู้นะว่าข้อสอบจะออกอะไรอะอย่ามาถามฉันเลยนะคะ เออ แต่ถ้าเรารู้เราก็บอกว่าวาการิมัสใช่ปะเออ ฉันรู้นะว่าข้อสอบจะออกอะไรอะเออนอกจากวาการิมัสเราก็อาจจะเจอคำกริยาคำอื่นนะคะ อย่างเช่นคำว่าอะไรดี คำว่าชิราเบมัสแล้วกัน อ่ะ เช็ค เวลาเช็คเราก็ต้องเช็คว่าอะไรมาถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ มาถึงกี่โมง何時に到着しますかอ่ะ อันนี้เป็นคำถามใช่ไหม เพราะว่าかอยู่หลังมัสอืมเราถามว่าสายการบิน เจ แอล อิจิมารุนานาบินは何時に到着しますかอันนี้เป็นคำถาม แต่ถ้าเราเอาประโยคนี้ไปทำว่ากำลังเช็คอยู่ค่ะ ว่าเครื่องบินสายการบิน เจ แอล หนึ่งศูนย์เจ็ด เนี่ยจะมาถึงกี่โมง ไอ้คำว่ามาถึงกี่โมงเราไม่ได้ถามใช่ป่ะ เราพูดกับอีกคนหนึ่งว่าเราเช็คอยู่นะคะ เออเราก็ชิราเบเตะอิมัสนะคะ คำว่าโทชัคุชิมัสเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นโทชัคุซุรุกะเช็คคุชิเตอิมัสตรงนี้ต้องเป็นฟุสึเคบวกคะ แล้วก็ตามประโยคย่อยอันที่สอง ให้นี่บางค่ะ ข้อสอง คล้ายๆกัน ภาษาไทยเราก็จะพูดหรือไม่อย่างไรหรือเปล่า เออ วิธีเชื่อมเหมือนกันเลยค่ะ ตรงนี้เซไม่เขียนใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ใช้อันของข้างบนเลย ถ้าเป็นกริยาฟุซึเคคำคุณศัพท์อีต่ออีได้เลย คำคุณศัพท์นะกับคำนามไม่ต้องเอาดะมานะคะ ต่อคะ ต่อคะตรงนี้ได้เลย อันนี้ตัวเดียวกัน แต่ว่าข้อสองมีโดค่ะ อันนี้ก็ไม่ยาก โดกะก็คือโดอย่างไร กะก็คือถามเบิ้ลอีกทีนึงอะตัวอย่างนะคะ เขาบอกว่ามัจิไกกะไนกะโดกะชิดาเบเตกุดาไซอ่ะชิดาเบเตกุดาไซเรารู้นะ กรุณาตรวจสอบ กรุณาตรวจสอบว่าอะไร มัจิไกกะไนกะโดกะ ถ้าเราแปลแบบทีละตัวนะ มัจิไกกะไน ไม่มีข้อผิดพลาด คะ หรือเปล่า โดคะหรือยังไงเออกรุณาตรวจสอบว่าไม่มีข้อผิดพลาดหรือเปล่าหรือยังไงเรียบเรียงเป็นคำไทยๆก็คือกรุณาตรวจสอบหน่อยว่ามีข้อผิดพลาดหรือไม่อย่างไรคะโดค่ะ เทียบกับไทยๆเลยก็คืออะไรหรือไม่อย่างไรนะคะหรือถ้าเราจะพูดแบบกันเองมีข้อผิดพลาดหรือเปล่าเช็คดูหน่อยนะคะซัมบังกริยาเตะ รูปเตะนะคะตามด้วยคำว่ามีมัสอันนี้ง่ายมากเลยนะคะมีมัสเนี่ยมาจากคำศัพท์ที่เป็นเอ่อกริยา มีมัสตัวนี้ดูนะคะแต่ว่าถ้าข้างหน้าเนี่ยเป็นกริยาที่ทำเป็นรูปเตะจะไม่ได้มีมีความหมายว่าดูละจะมีความหมายว่าลองทำดูอ่ะมันก็ยังมีมีดูอยู่นะอันนี้เป็นหลักการจำแล้วกันนะแต่ว่าเวลาเราเขียนในไวยากรณ์นะคะมีมัสตัวนี้ที่แปลว่าดูเราไม่ต้องเขียนด้วยคันจิเออเราไม่ได้จะเน้น ในคำว่ามีมัสใช่ปะถ้าเราบอกว่าเทเลบิโอมีมัสโอเคคำว่ามีมัสตัวนี้เราเขียนด้วยคันจิแต่ว่ามีมัสที่เอามาทำเป็นตัวไวยากรณ์แล้วเนี่ยเราไม่ต้องเขียนด้วยคันจิก็ได้นะคะเอ่อจะเขียนด้วยคันจิก็ใช้ตรงนี้เขียนด้วยคันจิแล้วกันเออนะคะใช้กริยาตัวข้างหน้าเขียนด้วยคันจิอย่างเช่นทาเบเตมีมัสอย่างเงี้ยทาเบเตมีมัสลองกินดู อืมโอเคนะหรือว่าอะไรดี อืมคำศัพท์บทนี้เรามีคำว่าอะไรคาโซเอมัสนับนะคะอ่าลองนับดูหน่อยสิคาโซเอเตมีมัสไอ้คำว่ามีมัสตรงนี้ มันมันก็เหมือนคำกริยาคำหนึ่งใช่ป่ะเราสามารถที่จะเปลี่ยน เป็นรูปต่างๆที่เราเรียนมาเออเราบอกว่าอ๋อลองนับดูแล้วค่ะคาโซเอเตมิมาชิตะอ่าหรือกรุณาลองนับดูหน่อยสิคะ คาโซเอเตมิเตกุดาไซเอา ตรงนี้ไปเปลี่ยนเป็นเตกุดาไซอีกรอบหนึ่งก็ได้กรุณาลองตรวจสอบดูหน่อยเอ๊ะเมื่อกี้เสียบอกอะไรนะนับอ่ะคาโซเอเตมิเตกุดาไซกรุณาลองนับดูหน่อยนะคะยองบังค่ะข้อสี่เราเอาคำคุณศัพท์อิตัดอิทิ้งใส่สะเท่ากับว่าคำนั้นเป็นคำนามคำแรกก็คือคำว่าทาไก ทาไกสูงเป็นคำคุณศัพท์อินะเรามองเห็นอะไรที่มันสูงแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งนั้นมันสูงเราบอกทาไกทาไกเดสเน่ ถ้าเราตัดอิทิ้งใส่สะทากาสะอันนี้จะเป็นคำนามละอ่ามีฐานะเป็นคำนามแล้วนะคะทากาสะอ่าทาไกนี้เป็นคำคุณศัพท์อินะทากาสะเป็นคำนามอ่านากาย ยาวนะเห็นอะไรแล้วมันยาวเราพูดความรู้สึกมา นากายเดสเน่ยาวจังเลยอ่ะคามิโนเคกานางายใช่ป่ะหรือถ้าเราบอกว่าความยาวอืม เอ่อความยาวเราตัดอีทิ้งใส่สะนะคะฮายายนะคะเร็วฮายายเออเห็นรถวิ่งมาเร็วอุ้ยฮายาย ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยความเร็วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเราจะพูดถึงความเร็วนั้นมีข้อกำหนดอะไรเงี้ยเราก็ใช้ตัดอีกทิ้งแล้วใส่สะ เป็นฮายาสะนะคะยังมีอีกไม่ได้มีแค่นี้นะคะในหนังสือมีให้แค่นี้ใช่ป่ะใครสนใจที่จะดูเรื่องคำคุณศัพท์เพิ่มเติมนะคะสแกนตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็ลงในคอร์สคำคุณศัพท์สนุกมากอันนี้เป็นคอร์สเรียนฟรีนะคะหนูสามารถสแกนแล้วก็เข้าเรียนฟรีได้เลยอันนี้มีเอกสารให้โหลดด้วยอ่าฝากติดตามด้วยนะคะโกบังค่ะข้อห้าไวยากรณ์ข้อห้าโดเดโชกะโดเดสกะอืมเป็นคำที่เวอร์วังกว่าโดเดสกะแล้วกันโดเดสกะเป็นยังไงบ้างคะอ่าถามลูกชายลูกชายเป็นยังไงบ้างคะ มุสุโกซังวะโดเดสกะ ถ้าเราถามแบบนี้แปลตรงๆเลยก็คือ ลูกชายเป็นไงอ่ะ อ่าอันนี้อารมณ์แบบป้าข้างบ้านเมาท์มอย ลูกลูกของเอ่อข้างบ้านเนี่ย มุสุโกซังวะโดเดสกะลูกชายเป็นไงอ่ะถ้าเราเป็นคนตอบอ่ะเราจะรู้สึกไงเฮ้ยมาถามทำไมวะ ต้องตอบไหมเนี่ยต้องตอบตรงๆไหมเนี่ยเพราะโดเดสกะคือเป็นยังไงอ่ะลูกชายคุณเป็นไงอ่ะสบายดีไหมหรือว่าสอบติดเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นโดเดโชกะจะฟังดูซอฟต์ๆกว่าแล้วแต่แล้วแต่ว่าคนตอบจะตอบยังไงก็ได้ อ่าอันนี้อารมณ์แบบไม่ได้คาดเค้นคำตอบนะโดเดโชกะจะฟังดูนุ่มนวลกว่าโดเดสกะ